สวัสดีค่ะ วันสำคัญ วันหยุด วันหยุดราชการประจำเดือนมกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่หนึ่งมกราคม ตรงกับวันขึ้นปีใหม่ เป็นวันหยุดราชการนะคะ วันที่สามมกราคม วันหยุดชดเชย วันขึ้นปีใหม่ วันที่แปดมกราคม วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาค่ะ วันที่สิบสามมกราคม วันการบินแห่งชาติ วันที่สิบสี่มกราคม วันเด็ก วันที่สิบหกมกราคม วันครูค่ะ วันที่สิบเจ็ดมกราคม วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช วันที่สิบแปดมกราคม วันยุทธหัตถี วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันกองทัพไทย วันกองทัพบก และวันสำคัญวันสุดท้ายของเดือนมกราคมนะคะ วันที่ยี่สิบสองมกราคม ตรงกับวันตรุษจีนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ